สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องชาว YouTube ทุกท่านครับ <coughs> มื้อนี้มาเกี่ยวเขาให้ ลูกพี่เชิญครับมื้อนี้ หน้าให้นี่ขั้นพี่น้องผู้ใดที่ติดตามผม สิจำได้นะครับ คลิปที่ผมมาไถ เฮ็ดหน้าปางปีกายแล้วก็ติดลมนะครับ มาปั่นตอนปั่นติดลม แต่ว่าตอนติดลมผมน่าจะบ่ได้ถ่าย แล้วก็ มาเกี่ยวนะครับมาเกี่ยวตอนมาเกี่ยว ผมมาลองอุ้มเทื่อแรกเลยหน้าให้นี่แหละครับ หน้าให้นี่แหละ เดี๋ยว สีอ้อมให้ครับอ้อมให้ไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเขานะครับ เดี๋ยว ให้ลูกน้องถ่ายคลิปให้นะครับ เป็นเขาก.ข10ครับ หน้าดำครับ <coughs> เขาก.ข10หน้าดำ โอเคครับ ไปเบิ่งคลิปกันเลย
เบิ่งหมอห้อยพี่น้อง ด่วนด่วนด่วน ด่วน หลายแห้งยังวะ ปลา เอาลงไปปล่อยสา ดิ้นเสียว่าอะไรอย่างนี้ ปลา หลาย อันหอยข่อยเอาให้นั่น หอยข่อยดึกไว้ไว้หัน ปลามาหันหลายกว่านี้
หาม
หุ่นเต้นอยู่ข้างหลังหุ่นก็มี
เพียง มาเก็บปลาได้เร็ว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 
นั่นหื้อนั่นเบิง อุ้ย ได้กินเบียร์บ่เนาะ
โอ้ถ่ายฟิล์มถ่ายดูดิ
ฮะ
ถ่ายดูเก็บปลา ด้วยอ่ะผมนี่
<laughs>
เต็มหมอม
กำลัง <laughs> ดังรอบแรกเลยดิ มันสิมีตัวดังอีกอยู่ตัวหนึ่ง เต็มแล้ว <laughs> ยุกโป้ไว้เนี่ย
ยกหัวไว้นะยกหัวไว้นะ ต้องสองตันอยู่ให้
เอาเวิร์ดเดอะบ่ป่า
เริ่มด้วยกันอยู่กันละ เก็บหอยเรื่อยไป
มันบักหลายยังได้บางหันนี่
แถวกลองว่าแถวเปิดยาแถวไหนอยู่พิง
หอยเอาเวิร์ดเดอะบ่กองไว้หัน
เปิดยาแถว
อยู่คนเกือบตกก็ขามตาย
คือตายยัง กูบ่ไปต้นกูจะไม่เอาต้นนี้
มันยังโดดบางหันกบบ่
ขึ้นไปกินพอดีนะครับเนาะเอาไปผมเรื่องพอดี
เขางามร้ายเต็มนะข้าวเดียว
สองกลุ่มอะไรอยู่วะว่าอะไรเนาะ ผมไม่ไปเนาะ รถขึ้นลงมาไหน
ได้อยู่ ปล่อยลงมาเอา อู้กบกบ
ครับมาปล่อยเขาถึงๆพูนหมองเกียวทั้งล่างครับ ขึ้นมาปล่อยเขาถึงๆตัวนี้เขากินครับเกี่ยวแล้วก็เทกับหนีเลย ตัวนี้เพิ่นจะเอาไปขายอุ่มหนึ่งครับ เพิ่นจะไปขายอุ่มหนึ่ง เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บหนึ่งครับ เป็นก.ข10ครับหน้าดำ นี่ ก.ข10หน้าดำเดินหน้าไปยังไงบนัด เดินหน้าไปยังไงนะ กวดเอาบ่ เดี๋ยวเจ้าจังเดินก็ได้ ตัวนี้ผมก็ได้มาปั่นครับตอนมาปั่น <coughs> ปั่นหนึ่งคืนครับแม่นี่ ปล่อยไปเรื่อยครับบ่ได้เร่งเครื่อง เขางามไม่ดีครับ หน้าลูกพี่เชิญครับ ไปรถเกี่ยวผมปีกายนี่ละ ปีนี้ว่าสิบ่ไปว่าสิเฮ็ดลูกพริกว่าซั่น ไปปีกายมากลับมาเฮ็ดลูกพริกบ่ทันนะครับ สวยครับ บ่ทันได้เฮ็ดคอกอยู่ครับซื้อคอกไปซื้อไว้นำเพิ่นน่ะล่ะผมบ่ทันได้เอามาใส่อยู่
นายอยู่หนึ่ง
ฮะ
นายอยู่หนึ่ง
พูดแล้วไปหาสอบมาไว้นำแน่ หากระสอบมาไว้นำ คัน เอากระสอบมาให้คันมันเหลือนะ สวยครับ พูนจูกูครับโอ้ยเบิดบ่ล่ะ นะครับสะอาดพ่อบ่ครับแบบนี้ เม็ดเศษเฟืองก็บ่มีนะครับ เศษเฟืองก็ไม่มี ไผว่ารถคูโบต้าเกี่ยวบ่สะอาดนะครับนี่ซูมให้เบิ่งเลย นี่ครับ กวดไปทางไหนนะมัม ตัวนี้ก็ <laughs> เพิ่นเมื่อวานปุ๋ยเพิ่นว่าปุ๋ยมันแพงราคาก็บ่ดีเขาบ่ดีเพิ่นเลยบ่หว่าน เป็นกข10นะครับ ข้าวเหนียวนะครับกข10หน้าดำ สำหรับคนที่เขามาเบิ่งก็ฝากกดติดตามให้ผมเด้อครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมแน่ ตอนนี้ก็ประสบผลสำเร็จในด้านช่อง YouTube แล้วนะครับ ก็ขอบุญขอบคุณ พี่น้องเอื้อยอ้ายชายหญิงเฮานะครับที่ซอยกดติดตาม ซอยกดกระดิ่งให้นะครับกดแชร์ให้ กดไลค์ให้ผมนะครับ ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับ หำทั้งหลังเหลือไว้น้อยหนึ่ง เดี๋ยวสอบมาให้เอา <coughs> โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตาม นะครับ กดไลค์กดแชร์คือเก่าครับสวัสดีครับ